มอธเวดดิ้งพิษณุโลกมีโอกาสพิเศษได้มาจัดงานแต่งงานนอกพื้นที่ ที่หอประชุมโรงเรียนสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย และพิเศษยิ่งกว่านั้น นี่คืองานแต่งงานแบบมุสลิม การแต่งงานแบบอิสลาม งานแรกของมอสเลยครับ พิธีนี้เรียกว่านิกะห์เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาอิสลาม ถือเป็นการประกาศสัญญาการแต่งงานที่ถูกต้องตามหลักศาสนา โดยในพิธีนิกะห์จะมีอิหม่ามหรือผู้ประกอบพิธีทำหน้าที่เป็นพยาน ฝ่ายเจ้าบ่าวจะกล่าวคำปฏิญาณ หรือที่เรียกว่าอีจาบกะบูล อีจาบหมายถึงการเสนอ กะบูลหมายถึงการตอบรับ เป็นการยินยอมรับการแต่งงานจากทั้งสองฝ่าย หลังจากนั้นจะมีการอ่านบางส่วนจากอัลกุรอาน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาว และมีการประกาศสินสอด หรือมะฮะ ที่ฝ่ายชายจะมอบให้ฝ่ายหญิงตามข้อตกลง บรรยากาศของพิธีนิกะห์เต็มไปด้วยความศรัทธา เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง และเป็นอีกหนึ่งพิธีที่งดงามมากในวัฒนธรรมของพี่น้องชาวมุสลิมครับ หลังจากจบพิธีทางศาสนาก็เข้าสู่ช่วงงานฉลองสมรส วันนี้มอสออกแบบฉากแต่งงานให้ดูเรียบหรูด้วยฉากกว้าง 6 เมตร ใช้ดอกไม้โทนสีขาว เพิ่มลูกเล่นด้วยการจัด layer ซ้อนกันเป็นชั้นๆ ทำให้ดูมีมิติดูลึกและดูกว้างขึ้นมากครับ งานนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ อย่างการแต่งงานแบบมุสลิม และเข้าใจความหมายลึกซึ้งของพิธีนิกะห์มากขึ้นครับ ดูภาพเพิ่มเติมได้ที่หน้าโปรไฟล์ โทรสนใจให้มอธเวดดิ้งพิษณุโลกดูแลจัดงานให้ โทร 0985362241 มอธเวดดิ้งพิษณุโลกยินดีให้คำปรึกษาครับ